อ้าวตอนนี้ก็อยู่กับกิจกรรมว่ายน้ำนะครับโอ้โหดูจ้ำกันใหญ่เลยครับ
Why won't you give me your love, sweet love? Why don't you give me your love? Why won't you give me your Why won't you give me your love?
ตอนนี้ก็อยู่กับกิจกรรมว่ายน้ำนะครับโอ้โห คนก็เยอะอยู่นะครับแหลกพอสมควร เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า 3 2 1เริ่มได้โอ้โหดูนะครับว่าใครจะขี้โกงนะครับ ตอนนี้ใครนำมาครับ ออฟท็อปดากอนนะครับออฟท็อปดากอน นำมาแล้วครับโอ้โห กระโดดขึ้นมา FA เข้าไปเป็นคนแรกครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห เข้าไป3คนนะครับ มีคนเลี้ยงรอบมีคน ร้องเรียนเข้ามาว่าโกงนะครับแต่ผมเห็นไม่มีใครโกงนะครับในคลิปนะครับ เดี๋ยวดูคลิปได้นะครับดูที่คลิปนะครับไม่มีใครโกงนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมต่อไปกันเลย สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผม แอดมินนัทนะครับในเซิร์ฟ Mc-Nat วันนี้เราจะมาจัดกิจกรรมกันนะครับ ตอนนี้ก็คนออนไลน์ประมาณ38คนนะครับ อาจจะมีกระตุกนิดนึงครับคนมาอยู่รวมกัน ได้เวลาที่จะเริ่มกิจกรรมแล้วครับเราไปดูกันดีกว่า 5 4 3 2 1ตอนนี้คนเยอะครับแหลกมาก ไป มีคนเยอะจังเลย เราต้องหายตัว <laughs> มีคนว่ายน้ำด้วย โหตอนนี้ผมอยู่หลังสุดเลย ขึ้นตรงนี้ก็ได้นะครับ มันไม่ขึ้นกัน เลือกทางกัน ถูกทางไหมเนี่ย โอ้โอ้โอ้ อันนี้กิจกรรมแรกนะครับ ผมมาผิดทางซะงั้น เราไปดูที่หนึ่งกันดีกว่าครับ ตอนนี้ใครนำไปที่หนึ่งนะ โอ้ที่หนึ่งไปนู่นแล้วครับ ไปแล้ว มาแล้วครับคนหนึ่ง ที่หนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ ยังไม่มีใครที่หนึ่งนะครับ ที่หนึ่งกำลังจะมาแล้วครับ โดด ตึ้ม เขาเล่นใช้ไปแล้วครับ สตาร์21ที่หนึ่งครับ เราไปดูฝั่งนี้กันบ้างครับ ที่สามครับ เดี๋ยวเราไปดูที่สองกันดีกว่า ครับนี่ครับที่สองนะครับ ที่สองนะครับ ตัวเก่งของเซิร์ฟเรานี่เองครับ Can CK เดี๋ยวเราประกาศผลกันดีกว่า ที่หนึ่ง สตาร์ ที่ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมต่อไปกันเลยนะครับ